วิธีดาวน์โหลดและติดตั้งไดรเวอร์ของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อน Fujitsu FP2000C จาก POSPAK นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งไดรเวอร์นะครับของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนนะครับ Fujitsu FP2000C ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับค้นหาไปเลยนะครับ เป็น Fujitsu FP2000C Driver นะครับจากนั้นก็เข้าตัวเว็บไซต์ตัวแรกเลยนะครับ เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับจะมีดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เราก็ดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ ก็รอจนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอเคนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดที่จัดเก็บไฟล์นะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้มันรันให้เสร็จก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการนี่ครับดับเบิลคลิกที่ run ตัวนี้นะครับ region นะครับ ให้เลือกเป็น Thailand นะครับ หรือว่าจะใช้ English กันแล้วแต่นะครับ install นะครับ แล้วก็ I accept next นะครับ ก็ให้เราทำการเชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องด้วยนะครับ โอเคนะครับกำลังตรวจสอบพอร์ตนะครับ install เลยนะครับรอจนมันติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ก็ finish บอกว่าจะ restart คอมเลยหรือเปล่านะครับ มันก็ต้อง restart นะครับ ก็เดี๋ยวเรา restart เลยนะครับ